เดี๋ยวทีละคนพี่ทีละคนทีละคนเดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อน ค่อยๆค่อยๆพูดกันฮะนะ เดี๋ยวทีละคนพี่ทีละคนเดี๋ยวตอนนี้นะเราชุมนุมอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าผิดพรบโควิดผมจะโดนไปด้วย ขอให้เราเนี่ยไปรอในเว็บไซต์ดีกว่า19เนี่ย นี่จริงๆนะมันเป็นเรื่องสำคัญเลยผิดกฎหมาย ครับว่าไงครับ
ที่ท่านบอกว่า เดี๋ยวให้ไปอุทธรณ์19เดี๋ยวเราอุทธรณ์ไป จะได้ทุกคน
ครับ
ผมถามว่าท่านรับประกันไหมครับ
เดี๋ยวกระทรวงเขารับประกันอยู่แล้วได้อยู่แล้ว
กระทรวงรับประกันคนไทยครับใครในกระทรวงรับประกันครับ
ขับแท็กซี่เนี่ย
ท่านรัฐมนตรีการคลังรับประกันไหมครับ
รับประกัน
ถ้าไม่ได้นะบอกเลยครับ
เดี๋ยวทีนี้นะขอสลายตัวก่อนนะ เพราะเราขอให้เราไปดูในเว็บไซต์วันที่19นะ
2 3ตรงนี้จบเราจะกลับบ้าน
ไม่ใช่แค่พูดครับ
เราจะกลับบ้าน
เขาได้แน่ๆปลัดบอกแล้วว่าสิ่งที่เราขับแท็กซี่จริง
คนยืนยันว่าได้แน่ได้แน่
ได้
ยืนยันว่าไปร้องเรียนแก้ไขแล้วจะได้ทุกคนใช่ไหม
ได้
โอเคงั้นกลับบ้าน
ครับจบแท็กซี่ได้แน่ๆคุณขับแท็กซี่อ่ะโอเคนะ เราขอยุติก่อนนะเพราะว่าเป็นการผิดพรบนะครับ นะฮะอันนี้คือ เดี๋ยวคุยเรื่องทีละคนไม่ได้เยอะชุมนุมนะครับ กลับบ้านก่อนนะครับกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวคุยหลังไมค์ฮะเพราะว่าอย่างนี้มันไม่ได้ครับอย่างนี้มันอันตรายมากแล้วเราอยู่ใกล้อย่างนี้มันผิดพรบโควิดเขา นะโอเคนะครับขอยุติเดี๋ยวคุยกันขอทีละคน นะ
เขาก็ไม่เก่ง
เข้าใจพี่เข้าใจเดี๋ยวให้ลูกหลานทำให้ ลูกหลานให้นะ เดี๋ยวผิดพรบตรงนี้นะครับขอยุติก่อนนะครับครับ เมื่อกี้ผมทำไปยืนยันนะเดี๋ยวจะให้นะครับโอเคนะครับขอกลับบ้านก่อนนะครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ป้าไปอยู่200นะตอนนี้อยู่200หลังจากไปพรุ่งนี้ป้าจะกินอะไร ถ้าเดือนกุมภานี้หลังจากนั้น ป้าจะเดินการป้าจะกินอะไร ต้มหลานทุกคน ป้าถามหน่อยสิว่าเขาช่วยป้าแบบไหน เดี๋ยวดูนะลูก หลานขวบ8 เดือน
คุณผู้ชมครับ
พูดคำว่าอดตาย
บรรยากาศ
หลานขวบ8 เดือน
นี่อะไรป้า
บอกว่าย่าอดตาย
สวัสดีครับพี่
นี่หลานขวบ8 เดือน
ครับครับ
ย่าอดตาย
ครับ
จะกินอะไรคะ
อืม
แล้ววันนี้ต้องหาเงินค่ารถที่กลับบ้าน
ครับครับ
เพื่อมาที่นี่ แล้วคืนนี้พรุ่งนี้
ป้าจะยินไหม
จะกินกันยังไง ได้ค่ะ
พี่เลย นางวันนา 545
ที่บ้านตกงานกันหมดเลย
นางวันนาคำ
ลูกชายโดนพักงานก็ไม่ผ่านเขาหาว่าคุณไม่มีสิทธิ์ไปประกันสังคมเขาบอกให้ไปแจ้งตัวเองถามว่าจะเอาหน่วยงานที่ไหนช่วยเหลือ ค่ะป้าตอนนี้คุณ ตอนนี้10 บาทป้ามีความหมายมากเพราะหลานได้กินนมกล่องมันจะได้ไม่อดตาย
ครับ
ถูกไหมคะ
คือ
ป้า
ตอนนี้เราลำบากไงบ้างป้า
ลำบากมากเงินไม่มี ค่าไฟจะ2 เดือนแล้ว
ครับ
น้ำจะ2 เดือนแล้วไม่รู้จะมาตัดวันไหน ถ้าตัดก็ต้องอยู่แบบมืดน้ำก็ไม่มีกินแล้วเด็กตัวเท่านี้เขาจะรู้ไหมคะ
ครับ
ว่าตัดเพื่ออะไรแล้วถ้าป้าจุดตะเกียงจุด
อืม
เทียน หลานไปตัดไฟไหม้เดือดร้อนไหมคะอีกกี่ครัวเรือนที่จะต้องโดนวิกฤตตรงนี้
อืม
โดยความประมาทของรัฐบาล ถูกไหมคะ
ก็คือค่าเช่าก็ยังไม่ได้จ่ายนะป้า
ป้าไปบ้านลูก แต่เขาต้องผ่อนเขาไม่ได้อยู่กับเราเราไม่มีปัญญา
คือค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟต้องช่วยส่งช่วยเขาส่งเดือนละ4,000 3,000
แล้วหลังจากตอนนี้นะครับป้าเขาบอกให้ลงทะเบียนออนไลน์เนี่ยเราแบบ
ทำไม่เป็น ทำไม่เป็นเพราะว่าอยู่กันแค่นี้อันนี้เราก็ให้คนอื่นลงให้
ครับ
ที่เขาเป็นโปรแกรมเมอร์ฝากเขาลงให้แต่ป้าทำไม่เป็นป้าก็ได้แต่นอนต่อโทรศัพท์
อืม ครับ
จนไม่หลับไม่นอนเล่นกลางคืนบ้างเราจะมีสิทธิ์ไหม เขาบอกอยู่ระหว่างตรวจสอบเราก็ดีใจเนาะเราก็ให้ข้อมูลไปหมดแล้วอยู่ระหว่างตรวจสอบพอปรากฏมาได้ข่าวว่า
ครับ
ท่านไม่สามารถรับสิทธิ์ได้ในเมื่อท่านยังสามารถดำเนินงานต่อได้ ไม่ได้ถูกผลกระทบคือยังไงคะ
อื
ไม่
ม
ตลาดโดนปิดของเต็มบ้านไม่ได้ถูกผลกระทบหรอคะ
อืม
หรือว่าจะให้ป้ากินใย นุ่นแทนข้าว กินได้ป้าก็จะต้มกินณตอนนี้นะมันไม่มีทางเลือกแล้วคุณ ไปกู้แขกกู้บางร้อยละยี่เขาก็ไม่ให้แล้ว200นี่ก็กู้เขามาเหมือนกันนะคะ
อืม
กู้เขามาเพื่อเอาค่ารถมานี่ เขาบอกป้ากลับไปต้องให้ยังไม่มีจะให้เลยรัฐบาลช่วยอะไรคะ
ป้าเดินทางมาจากไหนครับป้า
มาจาก90หมู่บ้านศึกษา ลงไปดูเลยค่ะป้าโกห ไหมแต่คนเหล่านั้นเป็นคนแก่ได้เบี้ยยังชีพได้ค่าเช่าบ้านได้ค่ารถได้ค่าหาหมอเขากลับได้ 5,000 ป้าสิทธิได้แค่เดือนละ300ของบัตรคนจน
ก็คือบางคนที่ ลำบากน้อยกว่าเราแต่ได้
เขามีแต่เขาได้เขามีอันจะกินแต่เขาได้แต่ไอ้คนไม่มีอันจะกินกลับไม่ได้ เราไม่อิจฉาเขาหรอกค่ะขอสิทธิ์ตรงนี้ให้เรามั่ง ถูกไหมคะ
โอเคครับผม
คุณ 5,000 ตอนนี้สำหรับคนจน ใหญ่มหาศาลณเวลานี้ถูกไหมคะ แล้วถ้าป้ากลับไป ป้าไม่สบายป้าเป็นโรคความดันเบาหวานป้าไม่มีเงินกินกินแต่ยาลดน้ำตาลไม่มีข้าวกินน้ำตาลต่ำป้าช็อกไหม ป้าช็อกตายเงินจะหาหมอก็ไม่มี 1669เหรอไม่เคยเข้าไปเลยโทรแล้วก็ไม่เคยเข้าบอกจะเข้าพอโทรอีกปิดโทรศัพท์ แล้วป้าอยู่ในรูในหลืบนั้นจะไปยังไง
โอเคครับป้า
เขาช่วยเถอะค่ะช่วย ถ้าลงทะเบียนลำบากมากนะคอยเข้าบัญชีสิคะ คุณป้ามี ATM แต่ไม่เคยมีเงินฝาก
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวค่อยดูป้าเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
มีบัญชีแต่ไม่เคยมีเงินฝากถือว่าจนจริงๆถ้าคนมีเงินก็ไปฝากใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
มีแต่บัญชีเด็กเดือนละ600ดูได้เลย
อืมนี่หลาน3 ขวบนะป้าเนาะ
เด็กตอนนี้หลานขวบจะ2 ขวบแล้ว หลาน3 คน หลาน3 คนไม่ใช่คนเดียว แต่ที่อยู่ได้ตอนนี้คนเดียวเพราะอีก2 คนป้ารับไม่ไหว คนเดียวเนี่ยยังไม่มีจะให้จะกินเลยตื่นขึ้นมายากกูอดตาย
ครับผมและนี่ก็คือบรรยากาศ สดๆบริเวณ กระทรวงการคลังนะครับที่มีผู้ประชาชนที่ไม่ได้รับ เงินเยียวยา 5,000 นะครับได้มารวมตัวกันและก็ ให้เรียกร้องให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ออกมารับผิดชอบตรงนี้นะครับ ซึ่ง อันนี้เป็น บรรยากาศที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ออกมาเจรจาแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนช่วงเช้า น่าจะสักประมาณเวลาเปิดทำการของกระทรวงการคลังหรือสถานที่ราชการนะครับก็ มีกลุ่มบรรดาพวกขับรถแท็กซี่แล้วก็แม่บ้าน ที่ตกงานที่ทำมากินไม่ได้นะครับที่ เขาบอกว่าที่มีสิทธิ์รับ เงินเยียวยาตรงนี้นะครับได้มารวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้ กระทรวงการคลังได้รับผิดชอบในตรงนี้นะครับ ครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ออกมาเจรจาแล้วก็ได้ บอกกับกลุ่มผู้ชุมนุมว่านี่เป็นการผิดพรกนะครับฉุกเฉินนะครับ ที่พรก โรคแพร่ระบาดนะครับซึ่งก็ได้ขอร้องให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ แยกย้ายกันกลับไปที่บ้านนะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินการให้อย่างเร่งด่วนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ส่วน กลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้กลับเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ก็ยังมี บางส่วนที่ยังคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่ ครับผมแล้วก็ ถ้ามีความเคลื่อนไหว คืบหน้ายังไงเราจะรายงานเข้าไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็กับคุณจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ